สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน ไปรษณีย์สื่อความรู้ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอน้ำพอง บริหารงานโดยนางพัชรีพร ชมบุญ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอน้ำพอง นวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน ไปรษณีย์สื่อความรู้ จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อในการส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ให้กับผู้รับบริการ ในกลุ่มเด็กนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ได้ศึกษาและเพิ่มพูนความรู้ใหม่ๆ ให้กับตนเอง ที่มีรูปแบบที่ทันสมัยและคงกลิ่นไอแห่งความคิดถึงแบบไปรษณีย์ ในรูปแบบการอ่านออนไลน์ สแกนผ่าน QR Code ผู้รับบริการได้อ่านผ่านสมาร์ทโฟนและโปสการ์ดสื่อความรู้ โดยการนำข้อมูลความรู้ต่างๆ และสื่อทางออนไลน์ มาจัดทำในรูปแบบของ QR Code ลงในซองจดหมาย แล้วใส่เข้าไปในตู้ไปรษณีย์สื่อความรู้ ซึ่งจะเปรียบเสมือนหนังสือหรือใบความรู้ที่มีเนื้อหาความรู้ที่หลากหลาย ให้ท่านได้เลือกสรรอ่านตามใจชอบ ขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการตู้ไปรษณีย์สื่อความรู้ของห้องสมุดเรานะคะ